Together.
คนนี้จ้ามินาซังอยู่ผม SAITO นะ ไงก็ใกล้สอบแล้วด้วย มาอัดคลิปแก้เบื่อแล้วกัน ตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อนมีนามว่า ไอ้อ้วนเก่ง ตอนนี้มันเล่นเป็นเฟสแมน วันนี้ผมก็จะมารีวิว Goku MUI นะฮะ เฮ้ย เฮ้ย สับโกคู MUI skill เดี๋ยวหา passive เหรอ งั้นเดี๋ยวบอกวิธีทำก่อนดีกว่า ของทำ ชื่อผมไม่มีของให้ดูนะครับ ไปค้นในข้อมูลก็มีภาพให้ดูด้วยฮะ แล้วก็ของที่เอาไว้ทำก็ชื่อว่า Vegeta Last Energy นะฮะ เกิดทุก 50 นาที 1 ใน 7 ตอนนี้ก็เกมชั่วคูณ2ด้วยก็รีบๆมาหากันนะฮะ ฮะ อ่ะ เก่งไหมเนี่ย มา skill E ของโกคูก็ เอาเคซี่มาฮิวกูได้ ครับ skill ของโกคูก็ ผลักศัตรู knock back ศัตรูไปข้างหลัง แล้วก็ทำ damage ไม่ทราบครับ <laughs> skill R ก็ อธิบายถ้า พุ่งตัวผ่านแล้วทำ damage เหมือนทำ stop แล้วก็ทำ damage ย้อนหลังฮะ <laughs> อย่างนั้น ส่วนแล้วก็มาที่ skill T ชาร์จ ง้างหมัดแล้วก็ต่อยพุ่งไปข้างหน้า แล้ว knock back ศัตรูไปข้างหลังทำ damage ก็ ยี่นี่ <laughs> ก็ skill T ก็ทำ damage เยอะอยู่นะฮะ เก่งเก่ง พิมพ์แชท เก่งเก่ง ไปเอา GE มาไป เอา GE มาไป ไปเอา GE มา เดี๋ยวรอมันสักแป๊บก่อนนะฮะ ก็ เลือกก็มาต่อแล้วฮะ มันแต่งกันซะละ ผมให้ว่าไม่ให้ผมให้มันเอา GE มาดีกว่าเพราะ อย่ากดบล็อก อย่า มันไม่เข้า ก็ต่อมาก็ที่ ตัวนี้ไม่มี skill Y นะฮะ ต่อไปก็มาที่ตัว F เอ้ยตัว H ก่อนดีกว่า ตัว H ก็คำรามนะฮะ ไม่กล้าเปิดเสียงฮะ เปิดสักหน่อยก็ได้ ปิดเพลง ปลอดภัยที่สุด เอาใหม่นะฮะ ตัว H คำราม โอ้ยปวดหัว อ่ะมาที่ตัว M นะ โอ้โอ้เสียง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 ดัง เฮ้ย ตัว F ก็ชาร์จ ใช้พลังงานแล้วก็ต่อยพุ่งไปข้างหน้า ใช่โหฉันก็จะแตกเหมือนกัน ต่อมาก็ตัว V นะ พลังขึ้นเต่า มีวิธีที่ทำให้มัน เหมือนตัว V จะเป็นตัวลดเลือดศัตรูได้ดีมากเลยนะ ต่อไปก็ตัว B มานี่อ้วน ฮิวเตงก่อนฮิวเตงก่อน ฮิวตรงเองสิ ฮิวตัวเองอะ ฮะ อ๋อลืมไป ก็ลืมบอกทุกคนนะไอเก่งมาเล่นในมือถือ มีกดตัวกด Y แล้วกด B ไหม กด Y V Y V Y V หรือ Y B เนี่ยแหละจำไม่ได้ Y B หรือ Y B นะ ช่างมันเถอะไม่ได้วันนี้ไม่ได้มารีวิว GE ช่างมันเถอะต่อไปก็ตัว B นะฮะ ทำตัว B ก็ ต่อยงัดขึ้นแล้วก็ทุบลงมาข้างล่างนะ ทำ damage สองทำ damage 2 damage ส่วนโกคูก็ลืมพูดอะไรโกคูมีอยู่2โหมดนะ อันนี้เป็นร่าง default ร่างที่ยังไม่ใช่อัตนิยมนะฮะ เฮ้ยลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ไอ้แกง ไอ้ มาต่อไปก็เปิดโหมด2เลยนะ ถึงเปิดไปแต่ก็ damage แค่ buff damage ขึ้นนะ ไปไม่ทุกคนไม่ได้ยิน โกคู เปิดอันนี้ร่างอัตนิยมยังไม่สมบูรณ์นะจะ buff damage เฉยๆนะ ผมว่าปิดเสียงดีกว่า ดังเกิน ก็สามารถก็แค่ buff damage นะ แล้วก็ร่าง MUI สมบูรณ์ ร่างนี้ ก็อยู่ ได้สักแป๊บ ก็ต้องรอสักแป๊บนะ เขาจะใช้เวลาสักนี้สักหน่อยในการแปลงร่าง หัวโลน หัวโลน อ้าว อ๋อหายละ <laughs> ก็สามารถก็ โกคูแปลงร่างก็สามารถเป็นแค่ buff damage นะ ก็ตามที่ผมบอกช่วงต้นไปของที่เอาไว้ทำโกคู MUI นะครับ ก็คือเวจิต้าและเอเนจีนะครับ ของชิ้นนี้ผมหาภาพไม่ได้จริงๆ มันจะเกิดทุก 50 นาที 1 ใน 7 นะครับ ทุกคนก็มาหาก็ได้นะครับ ไงก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ さよなら บ๊ายบาย